สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเจรุ่งรุ่งเพชรโฟนบางใหญ่นะคะ วันนี้เจ๊ก็มีเครื่อง iPhone ถูกๆนะคะ เข้ามาใหม่2เครื่องนะคะ รับ turn คืนมา รับ turn มานะคะ ลูกค้ามา turn iPhone เหมือนกันค่ะ ตุ๊กตาไม่ได้ขายค่ะ อันนี้ก็คือมีอยู่เข้ามา2ตัวนะคะ2รุ่นนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะมานี่นำเสนอนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวแรกตัวนี้ ดู iPhone X นะคะ iPhone X 64 กิกค่ะ สีดำ สีดำแบบนี้นะคะ นี่สีดำนะคะ สภาพเครื่องพร้อมใช้งานค่ะ อันนี้นะคะ เจ๊เช็คหมดแล้วนะคะ กล้องหลังใช้งานได้ปกตินะคะ นี่เอาให้ดูกล้องหลังใช้งานได้ปกตินะคะ กล้องหน้านะคะ กล้องหน้าเห็นไหมคะ กล้องหน้าก็ใช้งานได้ปกติจ้า ตัวนี้ความจำเครื่อง 64 กิกนะคะ สแกนใบหน้าไม่ได้นะคะ ตัวนี้แจ้งไว้ก่อนว่าสแกนใบหน้าไม่ได้นะคะ สแกนใบหน้าไม่ได้ แต่ราคาถูกใจแน่นอนนะคะ อันนี้ก็คือนี่เจ๊ขายให้แค่ 6,200 บาทเท่านั้นนะคะ 6,200 บาทเท่านั้นนะคะ iPhone X ค่ะ 64 กิกเครื่องศูนย์นะคะ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะ แบตเตอรี่เปลี่ยนมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือแบตเตอรี่ 100% เต็มนะคะ เพราะว่าลูกค้าบอกเปลี่ยนแบตมาแล้วจ้า แล้วก็เขาก็มา turn เป็น iPhone 15 Pro Max ไปนะคะ นี่เปอร์เซ็นต์แบตขึ้นนะคะ ขึ้น 100% เต็มเลยนะคะ ก็แสดงว่าเปลี่ยนแบตมาแล้ว เพราะว่ารุ่นนี้มันก็ออกมานานแล้วใช่ไหมถ้าใช้งานแล้วแบตยังอยู่ 100% เต็มเนี่ยไม่ใช่ อันนี้เปลี่ยนแบตมาแน่นอนชัวร์นะคะ ลูกค้าก็บอกว่าเปลี่ยนแบตมาแล้วนะคะ ตัวนี้ 6,200 นะคะ ใช้งานได้ปกติทุกอย่าง ยกเว้นคือสแกนใบหน้า ถ้าไม่เน้นสแกนใบหน้าอยากได้เครื่องถูกๆก็เข้ามาหาเจได้เลยนะคะ อันนี้มีอยู่เครื่องเดียวนะคะ 6,200 บาทเท่านั้นนะคะ 6,200 บาทเท่านั้นนะคะ มาหาเจได้เลยนะคะ อันนี้เข้ามาใหม่นะคะ มีเครื่องเดียวจ้า เครื่องมือสองเจ๊ก็แถมชุดชาร์จให้นะคะ แถมติดฟิล์มนะคะ แถมเคสให้นะคะ ถ้าเผื่อว่ายังไม่มี ID ก็เดี๋ยวให้ ช่างที่ร้านนะคะ สมัครให้ค่ะวันนี้ พนักงานสาวสวยไม่อยู่นะคะ ก็เหลือแต่ช่างนะคะ แต่ว่ามีพนักงานสาวสวยอยู่ F2 อยู่คนหนึ่ง <laughs> นางไม่ค่อยว่าง นางขายของอยู่น้องฝนน้องฝน ไหนมาดูหน้าหน่อยสินี่ นิดนึง <laughs> สวัสดีค่ะ ไปได้เลย สวัสดีเสร็จก็ไปได้นะคะ อันนี้ตัวที่สองนะคะ ตัวนี้ รุ่นอะไรรู้ไหมนี่ iPhone XS ค่ะ iPhone XS นะคะ ตัวนี้แหมเราก็ไม่ค่อยถนัดนะคะ อังกฤษเนี่ยไม่ค่อยถนัดถ้าว่าเล่าระคักขนาดเลยแต่ก็ถนัดเลยละค่ะ นี่ XS นะคะ XS นะคะ สีนี้เลยนะคะ ทุกคนสวยๆแบบนี้นะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ ตัวนี้ iPhone XS นะคะ 64 กิกค่ะ ตอนเช็คเจ๊เห็นแล้วว่า 64 กิกนะคะ 64 กิกนะคะ อันนี้เครื่อง LL นะคะ เครื่อง LL นะคะ 64 กิกนะคะ สภาพสวย สวยมากนะคะ นี่บอดี้นะคะ body สวยเดิมๆเลยจ้า อันนี้ body เดิมๆเลยนะคะ สวยมากนะคะ สวยมากแม่ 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 สวยไหมคะ ตัวนี้ก็สวยไหมคะ อันนี้ก็ลูกสาวซื้อมากันนะคะ นี่ตัวนี้ สุขภาพแบต อันนี้แบตเตอรี่เปลี่ยนมาแล้วนะคะ แบตเตอรี่เปลี่ยนมาแล้วนะคะ ทุกคน กล้องหน้ากล้องหลัง กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้ปกตินะคะ อันนี้ก็คือ ให้ดู นี่คือเจ๊ถ่ายตะกี้ เดี๋ยวให้ส่องเลยดีกว่า กล้องหลังนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ กล้องหลังนะคะ กล้องหน้าก็ใช้งานได้ปกติค่ะ กล้องหน้าก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้นะคะ 64 กิก แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนมาแล้ว สแกนใบหน้าไม่ได้ คือเจ๊จะปล่อยตามสภาพนะคะ สแกนใบหน้าไม่ได้ค่ะ แต่ว่าเครื่องสวย พร้อมใช้งานทุกอย่างค่ะ สแกนใบหน้าไม่ได้นะคะ สแกนใบหน้าไม่ได้นะคะ ตัวนี้ก็รับ turn มาเหมือนกันนะคะ นี่ สแกนใบหน้าไม่ได้ iPhone XS นะคะ XS นะคะ ตัวนี้ สแกนใบหน้าไม่ได้ ตัวนี้ขายเท่าไหร่ดี 7,000ไหวไหม 7,000ได้ไหม 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ นี่ 7,000 บาทเท่านั้น iPhone XS นะคะทุกคน ตัวนี้ iPhone XS นะคะ นี่เครื่องสวยๆ มีประกันนะคะ เจ๊ประกันให้ทุกเครื่องนะคะ เนี่ย ประกันให้ทุกตัวเลยนะคะ นี่ ประกันให้3 เดือนเลยนะคะ ประกันให้3 เดือนนะคะ ประกันให้3 เดือนเลยจ้า เครื่องสวยๆแบบนี้นะคะ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมด ยกเว้นคือสแกนใบหน้าไม่ได้เท่านั้นเอง ถ้าลูกค้าไม่เน้นนะคะ เรื่องสแกนใบหน้านะ นี่มาจัดเลยจ้า มาจัดเลย เจ๊มีของแถมให้ด้วยนะ <laughs> ข้างหลังนี่ดู นี่แถมนี้ให้ด้วย Cry baby Cry baby นี่ อันนี้ไม่ได้แถมจ้ะ <laughs> นะคะ มาได้เลยนะคะ ชุดชาร์จอะไรครบเซ็ต จบเลยให้ทุกอย่างเลยนะคะ ขาดอะไรก็จัดไปนะคะ เครื่องสวยๆแบบนี้ ใช่ไหม เครื่องสวยๆแบบนี้ สวยๆนะคะ ประกันให้เลยจ้า เล่นได้ปกติทุกอย่างยกเว้นสแกนใบหน้าไม่ได้เท่านั้นนะคะ สแกนใบหน้าไม่ได้ทุกอย่างเล่นได้ปกติมีประกันให้3 เดือน อุปกรณ์ครบชุดชาร์จ ติดฟิล์มนะคะ เคสให้ครบเรียบร้อย ถ้าไม่มี ID เจ๊ให้ช่างสมัคร ID ให้เลยจ้ะ หรืออยากได้ Oppo ฝาพับนี่ Oppo ฝาพับเจ๊ก็มีนะคะ Oppo ฝาพับเจ๊ก็มีนะคะ ตัวนี้ถ่ายรูปสวยมากขอบอก แล้วก็นี่เลยนะคะ เวลาถ่ายรูปนะ เราถ่ายรูปเนี่ย เพื่อนสามารถมองเห็นตัวเองได้ตรงนี้เลยนะคะ สามารถแอปได้อะไรได้ได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ แบบจะเอาท่าไหนเนี่ยเห็นตัวเองหมดเลยนะคะ Oppo ตัวนี้ใช้งานได้ดีมากนะคะ เจ๊ก็ใช้อยู่นะคะ ที่ตู้มีหลุดจำนำมา1ตัวนะคะ สวยๆนะคะ ราคาเบาๆค่ะ อยากได้เข้ามาหาเจ๊ได้เลยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง บางคนก็อยากได้เครื่องถูกๆ เอ้ย เครื่องถูกๆเจ๊อยู่ไหน เจ๊มี Oppo ตัวนี้ A3s เหรอ พี่ชิ A3s เหรอ A3s จ้ะ เครื่องเดิมๆสวยๆ เครื่องเดิมๆสวยๆ ใครอยากได้ ตัวนี้เจ๊ให้เท่าไหร่ดีวะ เอาแบบถูกๆเลย ให้ 1,200 บาท 1,200 บาทจ้า เครื่องเดิมๆนะคะ สีแดง เครื่องเดิมๆสีแดงจ้ะ Oppo นี่เห็นเครื่องถูกๆก็ถ่ายรูปสวยนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวเจ๊ให้ดูอ่ะกล้องหลัง
ที่โทรศัพท์ ไอ้นี่นะมีเคส A9 ขายไหมอะ
A9 อะไร
A9 2018
A9 A5 20ใช้ด้วยกันได้เอามาให้พี่เขาดู
ประมาณเท่าไหร่อะ
นะคะ100เดียวจ้า
อุ้ยเดี๋ยว100ไม่เอา
นี่นะคะ เครื่องถ่ายรูปสวยๆแบบนี้นะคะนี่ มาหาเจ๊ได้เลยนะคะ เปิดทุกวันค่ะตั้งแต่8โมงเช้าจนถึง3ทุ่มครึ่งนะคะ ทุกสาขาเลยนะคะ มีตั้ง ตลาดสดบางใหญ่ตรงข้ามห้างเวสเกตแล้วก็ติดกับบิ๊กคิงนะคะ มาได้เลยจ้า เปิดทุกวัน